พี่ไม่ตัดสินใครพี่บอกแล้วว่าทุกคู่แม่งมีปัญหาหมด อยู่ที่ว่า เลือกที่จะแบบ เฉยอดทนหรือแม่งคุยแล้วหาพยายามหาทางปรับให้แม่งได้ดีที่สุด ถ้าไม่ได้แม่งก็แค่เลิกกันไปเว้ยแม่งมีแค่นี้เลย
รู้ไหมว่า รู้ไหมว่าผมอะเคยจะเลิกกับมันแล้วเว้ย มันดื้อมากแล้วทีเนี้ย ต่อมามันมีจุดพีคสำหรับผมกับไอแอนอะอยู่จุดหนึ่ง
ไม่เอาพี่ไม่ฟังพี่ไม่ฟังเรื่องนี้
อยู่ในช่วงแบบว่า แต่มันอยู่ในช่วงคริสต์มาสไงผมจะกำลังจะบอกเลิก แต่ทีเนี้ยบังเอิญ สิ่งเนี้ยมันเกิดหลังวันคริสต์มาสแค่วันเดียวไงผมไม่อยากให้วันคริสต์มาสกับวันปีใหม่เป็นฝันร้ายของแอนไง
แล้วตอนนี้มันเป็นมากกว่าฝันร้ายหรือเปล่า ถ้าปืนจะเล่าอ่ะพี่ก็จะบอกเหมือนกันว่าสำหรับคนคนหนึ่งอ่ะ
ใช่
การบอกเลิกให้แม่งจบตัดต่อหน้า กับการต้องมาเห็นอะไรแบบเนี้ย แม่งแรงกว่ามากนะเว้ย
อืมใช่พี่
เออ เพราะฉะนั้น
อันนี้มันผิดแผนจริง
การจะมาบอกว่าไม่อยากให้เป็นฝันร้ายอ่ะ ก็